สวัสดีครับทุกคนนะครับมาเจอกันอีกทีแล้วนะครับนะคราวนี้นะครับเป็นบทที่4นะครับนะ ปัตตภีนะครับแลบปัตตภีบทที่4นะครับ นะ บทที่4เราจะได้ชีตมา2แผ่นนะครับนะ2แผ่น แบบนี้นะครับนะแผ่นบนเป็นตารางแผ่นล่างก็เป็นตารางแต่ว่าแผ่นล่างเนี่ยไม่ต้องคำนวณอะไรนะครับนะเดี๋ยวจะมาบอกตอนหลังแล้วกันนะครับดูแผ่นบนก่อนนะครับแผ่นแรกก่อน แผ่นแรกเนี่ยเขาจะให้ค่าเรามานะครับ2ช่องนะครับคือความลึกกับจำนวน n ธรรมดานะครับจำนวนโบเขา20 เซนสุดท้ายนะครับนะสิ่งแรกที่เราต้องหาเลยก็คือเจ้า n dash นะครับตัวนี้ n dash ตัวนี้ วิธีการหา n dash เนี่ยนะครับไม่ยากเลยนะครับนะดูเลยแล้วกันนะครับ วิธีการหา n dash ข้อที่1ถ้าน้อยกว่า15ให้ยกมา น้อยกว่า เขียนให้ชัด ถ้านะครับ ถ้า n นะครับนะ น้อยกว่า15น้อยกว่าเขียนแบบนี้เลยนะครับ15ทำไงครับ ยกมาเลยครับ ยกมา ดูนะครับอันแรก7ยก7มาครับอันแรกอันต่อมา12ยก12มาอันนี้นะครับถ้าเป็นตัวเลขก็ของใครของมันใช้ตัวเลขท้ายเลขเดียวลงท้ายด้วย0ก็ใช้0นะครับลงท้ายด้วย1ก็ใช้1ถ้าลงท้ายด้วย5ก็ยกมาได้เลย15ถ้าลงท้ายด้วย6 7 8 9ขึ้นไปเนี่ยต้องคำนวณนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าคำนวณยังไงนะครับนะ ต่ำกว่า15ยกมานะครับวิธีที่1นะครับแล้วถ้าสูงกว่า15ทำยังไงยกตัวอย่างตัวนี้สูงกว่า15ใช้สูตรนี้ครับ สูงกว่า15ใช้สูตรนี้คือ15นะครับบวกกับวงเล็บนะครับจำนวนนะครับจำนวน n นะครับนะในกรณีนี้คือ29ลบกับ15นะครับแล้วหารด้วย2แบบนี้แล้วปิดวงเล็บ นะครับนะ ดูนะครับ หมายความว่าเอาจำนวน n ตัวนี้29เนี่ยมาไว้ตรงนี้ ถ้า n ตัวเนี้ยนะครับมันเป็น30ตรงนี้ก็ต้องเป็น30ด้วยนะครับเอาตามนี้นะครับนะโอเคนะครับเดี๋ยวผมเอา29ก่อนนะครับ ไปดูการคำนวณนะครับนะไปดูเครื่องคิดเลขกันนะครับปึ๊บ กดเครื่องคิดเลขเลย15บวก วงเล็บ เศษส่วนนะครับ29ลบ15ส่วนด้วย2นะครับ ปิดวงเล็บนะครับหาคำตอบ ปึ๊บได้แล้ว22นะครับมองเห็นนะครับ22นะเอา22กลับมาใส่จบ โอเคป่ะ ดูอีกตัวหนึ่ง 8 15 บวกวงเล็บ 38 ลบ 15 นะครับ หารด้วย 2 ปิดวงเล็บนะครับกลับไปดูที่เครื่องคิดเลขนะครับปึ๊บ เปลี่ยนค่านะครับจาก 29 เป็น 38 นะครับ ปึ๊บ เท่ากับ 26.5 นะครับ ใส่เลยครับไม่ต้องปัด 26.5 จบแค่นี้โอเคป่ะ นะครับเอาแบบนี้เลยนะครับนะทำมาใส่ให้มาใส่ให้ผมมานะครับนะตัวไหนเกิน15คำนวณตัวไหนไม่เกิน15ไม่ต้องคำนวณนะครับจบนะครับนะ ต่อมาเป็นช่องนี้ครับ <coughs> ช่องนี้ นะครับ ultimate bearing capacity of sand นี่นะครับนะ ไอช่อง K นี่เราไม่ต้องสนใจเพราะเราไม่มี K นะครับเรามีแต่ sand นะครับนะก็คือเดี๋ยวเขาจะถามว่าเผื่อเขาถามเป็นอะไรก็คือค่าการรับน้ำหนักนะครับรับน้ำหนักสูงสุดนะครับของทรายของเราที่เรามาทดสอบนะครับนะวิธีการหาทำยังไงครับวิธีการหาใช้สูตรนี้เลยครับ ดูนะครับสูตรบอกว่าใช้ ผมจะเอาช่องนี้นะครับนะสูตรบอกว่าใช้ 1.6 นะครับวงเล็บ 1.6 คูณวงเล็บ n dash นะครับลบด้วย 3.57 นะครับ ไม่ต้องถามผมนะว่า 1.6 กับ 3.57 มายังไงมันเป็นสูตรเลยเขามีสูตรมาให้แบบนี้นะครับนะโอเคเดี๋ยวเรามาทำกันนะครับในช่องนี้เราจะใส่อะไรครับ 1.6 นะครับเดี๋ยวผมใส่ช่องนี้นะครับ 1.6 คูณ วงเล็บนะครับ n dash คือ 14 ลบ 3.57 ปิดวงเล็บนะครับนะแล้วก็หาคำตอบออกมานะครับนะเท่าไหร่นะครับไปเครื่องคิดเลขก่อนนะครับ ปึ๊บ <coughs> โทษครับ 1.6 คูณ วงเล็บเท่าไหร่นะเมื่อกี้ 14 ป่ะนะครับลบ 3.57 นะครับปิดวงเล็บเท่ากับ 16.88 เอ้ยโทษ 16.688 นะครับนะ นี่นะครับก็ได้เท่ากับนี่นะครับ 16.688 ใช่ไหม ก็เป็น 69 ปัดเลยนะครับเป็น 69 นี่เอาแบบนี้เลยทุกช่องนะครับนะอย่าลืมนะครับสูตรนี้นะครับ 1.6 คูณ n dash นะครับนะ n ที่เราเพิ่งหามาเนี่ยนะครับเจ้าตัวที่เพิ่งหามาเนี่ยนะครับนะได้เท่าไหร่หาเท่านั้นนะครับสมมุติตัวนี้นะครับ n dash เราเป็น 26.5 ใช่ไหมครับ เราก็ใส่เลย 1.6 คูณวงเล็บ 26.5 ลบด้วยเท่าไหร่ครับ 3.57 นะครับปิดวงเล็บนะครับไปเครื่องคิดเลข เท่าไหร่นะ 1.6 นะครับคูณวงเล็บ เมื่อกี้เท่าไหร่วะจำไม่ได้เว้ย 26.5 นะครับ 26.5 ลบ 3.57 นะครับปิดวงเล็บแล้วก็หาคำตอบนะครับปึ๊บ ได้เป็น 36.688 ก็เป็น 69 นะครับนะ ก็ได้เป็น 36.69 อย่างนี้นะครับนะวิธีคิดแบบนี้นะครับคิดว่าน่าจะเข้าใจนะครับนะ ต่อมานะครับตารางที่2นะครับตารางที่2ง่ายกว่าตารางแรกอีกนะครับ n 20 เซนนี้นะครับ n ต่อ 20 เซนสุดท้ายให้พวกเรานะครับยกเจ้าชุดนี้ลงมาใส่เลยครับ ไม่ต้องปรับอะไรเลย ยกช่อง n เนี้ยลงไปใส่เลยนะครับนะ ลองดูนะครับ7 12 15 13 14ยกมาเลยนะครับ7 12 15 13 14นะครับแล้วเขาให้เราทำอะไรให้เรามาลงตารางนี้นะครับเป็นโบเพอร์20 เซนสุดท้ายนะครับโบจริงนะครับนะจริงแล้วผมก็ไม่รู้หรอกมันคืออะไรนะครับนะ แต่ผมรู้ว่าวิธีรายงานมันคือยังไงนะครับนะพอเราได้7ใช่ไหมครับเอามาทำอะไรครับ บางคนน่าจะเดาออกแล้วนะครับนะดูนะครับ7นะครับนั่นจะเรียกนักเรียนโทษทุกคนดูนะครับตรงนี้มัน10ใช่ไหมครับ20ใช่ไหมครับ ตรงนี้10ก็คือเส้นนี้10เส้นของเราเท่าไหร่ครับ7ครึ่งหนึ่งคือ5ถูกไหมครับ7อยู่ตรงนี้ครับปึ๊บ อันนี้คือ15ถูกไหมครับของเรา12อยู่ประมาณนี้ครับ ต่อมา15อยู่ตรงนี้ครับ ต่อมา13อยู่ตรงนี้ครับ14อยู่ตรงนี้ครับ ให้เราขีดแบบนี้ครับ นึกออกไหมครับนะขีดแบบนี้ เรามาดูเส้นลึกๆบ้างลึกๆของเรา56 4 38 43 56 38 43 56 56เราอยู่ตรงไหน50 50อยู่ช่องนี้56ก็ประมาณนี้นะครับ40เราอยู่ตรงไหนนะครับ43อยู่ประมาณนี้แล้วก็เท่าไหร่ครับ38ก็อยู่ประมาณนี้ นะครับเพราะฉะนั้นค่าที่ลงมาเนี่ยมันก็จะมาขีดตุ๊กตัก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 ตามเนี้ยนะครับนะขีดมาให้ผมนะครับนะผมจะได้ให้เด็กเนี่ยนะครับลอกใส่ให้นะครับถามว่า มันต้องควรทำนะเผื่อข้อสอบมันออกว่าให้เราพอตตามนี้ตามนี้นะครับเราจะได้รู้บ้างว่ามันทำยังไงนะครับโอเคนะครับลองทำส่งกันมาถ้าติดยังไงต้องถามนะครับมีอะไรก็บอกกันนะครับนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ